ที่นี่โรงเรียนบ้านเชียงยืน สถานที่ที่เด็กๆทุกคนไม่เพียงแต่เรียนรู้เรื่องวิชาการ แต่ยังเรียนรู้การใช้ชีวิตในแบบวิถีพอเพียง การเรียนรู้ในโรงเรียนบ้านเชียงยืนเริ่มต้นที่ห้องเรียน ทุกๆชั่วโมงการเรียนไม่ได้มุ่งเน้นเพียงแค่การท่องจำ แต่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้คิด ได้ถาม และได้เรียนรู้ในแบบที่เหมาะสมกับตัวพวกเขาเอง คุณครูของเราทุกคนเชื่อว่า การสร้างบรรยากาศการเรียนที่ดี คือการเปิดโอกาสให้เด็กๆได้มีส่วนร่วม ได้แสดงความคิดเห็น และรู้สึกว่าตนเองมีคุณค่าในการเรียนรู้ ที่นี่เราเชื่อว่าการเรียนรู้ที่ดีต้องเริ่มจากห้องเรียนที่มีชีวิตชีวา นักเรียนได้รับโอกาสให้คิดสร้างสรรค์ และแลกเปลี่ยนความรู้ร่วมกันด้วย การเรียนการสอนที่มีคุณภาพ นักเรียนทุกคนที่นี่เรียนดี มีผลการเรียนที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้การดูแลของคุณครูผู้เชี่ยวชาญ
นอกจากการเรียนรู้ในห้องเรียน โรงเรียนบ้านเชียงยืนยังน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สาม ห่วง สอง เงื่อนไข คือ ความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน สอง เงื่อนไข ความรู้และคุณธรรมค่ะ
เศรษฐกิจพอเพียงที่ไม่ใช่เพียงแค่หลักสูตร แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันที่สอนให้นักเรียนได้เรียนรู้การพึ่งพาตนเอง เราให้เด็กๆได้สัมผัสผ่านการปลูกผัก ทำการเกษตร และสร้างโอกาสการเรียนรู้จากสิ่งรอบตัว นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่นักเรียนจะได้เรียนรู้การแบ่งปัน การช่วยเหลือกัน และการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ผ่านการนำผลผลิตที่ได้จากกิจกรรมเกษตรพอเพียง มาแบ่งปันและส่งต่อให้กับผู้อื่น เราเชื่อว่าความสุขเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ นักเรียนที่นี่จึงได้เรียนรู้ด้วยความสุข ความสนุก และการค้นพบตนเอง โรงเรียนบ้านเชียงยืน เรียนดี มีความสุข ตามวิถีพอเพียง เราพร้อมที่จะก้าวไปพร้อมกับเด็กๆ สู่อนาคตที่สดใสและมั่นคง ความสุข